เลิกงานค่ำนะคะ แล้วก็ทำงานติดต่อกันมาหลายวันแล้วก็เลยชวนทีมงานกินซุกี้หม่าล่านะคะ ที่ถนนร่มเกล้านะคะ ซึ่งเป็นร้านเปิดใหม่จริงๆ ก็เล็งมาประมาณ 2 เดือนแล้วตั้งแต่เขาประกาศว่าเขาจะเปิดร้านตอน 12 สิงหา ตอนแรกที่เข้ามาก็ไม่รู้นะว่าเขาจะเป็นแบบว่าสายพานแล้วก็หม้อใครหม้อมันนะคะ แต่พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็ด้วยความตื่นเต้นและความหิวโหย เขาก็จะมีน้ำจิ้มเตรียมให้เราเลย แล้วก็เราสามารถเลือกน้ำซุปได้ถึง 2 แบบด้วยกัน แล้วน้ำซุปในร้านเนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด 8 หรือ 9 แบบนี่แหละจำไม่ได้นะคะจะบอกว่าน้ำซุปที่ชอบที่สุด number one เลยก็คือน้ำซุปต้มกระดูกหมูค่ะทุกคน แล้วก็รองมาก็จะเป็นหม่าล่า ซึ่งบอกเลยว่าเป็นรสชาติคนไทยมากนะหม่าล่าก็ไม่ได้แบบจัดจ้านมันเยิ้มอะไรขนาดนั้น แต่ว่าความกลมกล่อมของน้ำนั้นคือแบบโอเคสุดๆ ส่วนผักเอยนะคะ เนื้อสัตว์เอยลูกชิ้นเอยสาหร่ายเอยอะไรใด ๆ ต่างๆ เราก็เลือกหยิบได้เลยได้เหมือนกันไม่ได้ถ่ายมาให้ดูว่าสรุปวันนี้กินไปเท่าไหร่ แต่ที่รู้ก็คือพี่อาเองอะกินแบบเขาเรียกว่าอะไรกินเสร็จเป็นคนสุดท้ายทุกคนเข้าใจ feel ไหมว่าคนเลิกงานแล้วแบบมาเจอฝนตกรถติด มันเป็นอะไรที่แบบฟินมากซดน้ำซุปนะ คุยกันไปกินไป โอ้ยมันมีความสุขมากใครที่อยู่ย่านร่มเกล้าอยากให้มาลองทานดูนะคะ บอกเลยว่ารสชาติดีนะ น่าจะถูกปากหลายคน ส่วนของค่าใช้จ่ายนั้น หมดไปประมาณ 1,700 บาทถัวเฉลี่ยหัวหนึ่งก็ประมาณ 300 กว่าบาทเองทุกคน